สำหรับการเดินป่านะคะ สิ่งที่สำคัญไม่แพ้เป้กับรองเท้า นั่นก็คืออุปกรณ์ทำอาหาร และอุปกรณ์ทำอาหารที่ใช้ในการเดินป่าเนี่ยต้องเล็กเบาแล้วก็คุณภาพดีนะคะสำหรับ Fire Maple เนี่ยมีให้เลือก สอง แบบ นั่นก็คือชุดหม้อที่มีเฉพาะหม้ออย่างเดียว และ อันดับที่สองก็คือชุดหม้อพร้อมเตา ก็คือมีทั้งหม้อและหัวเตาในตัว ไปดูกันเลยค่ะว่าแต่ละรุ่นต่างกันยังไงสำหรับตัวชุดหม้อนะคะ จุดเด่นก็คือสามารถทำอาหารได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นหุงข้าวทำกับข้าว ทอดไข่อะไรเงี้ย ก็คือสามารถทำได้เยอะ ส่วนชุดหม้อพร้อมเตาเนี่ย จุดเด่นของเขาคือเน้นการต้มน้ำแล้วก็แพคเกจจิ้งที่เล็กนะคะ แล้วก็เพื่อเอาไปใส่เป้ได้อย่างสะดวกสบาย ก็เวลาพกก็คืออาจจะมีแค่ชุดนี้ แล้วก็มีแก๊สกระป๋องสักหนึ่งใบ แค่นี้ก็พอแล้ว เริ่มกันที่รุ่นมาตรฐานนะคะ ก็จะมี เอฟ เอ็ม ซี สองศูนย์เจ็ด แล้วก็ เอฟ เอ็ม ซี สองศูนย์แปด ซึ่งทั้งสองตัวเนี้ยวัสดุเหมือนกัน แต่ว่าแตกต่างกันที่ขนาดและก็จำนวนชิ้นนะคะ มาเริ่มที่ สองศูนย์เจ็ด ตัว สองศูนย์เจ็ด เนี่ยก็จะมีเป็นชุดหม้อหนึ่งชุดอย่างก็อย่างนี้เลย แล้วก็ตัวเขาเนี่ยเขาจะได้ตัวถุงผ้าด้วยนะคะ ทุกตัวเนี่ยในเซตของ Fire Maple เนี่ยจะมีถุงผ้าให้ แล้วก็จะมีถ้าสำหรับตัว สองศูนย์เจ็ด เนี่ยจะเป็นหม้อหนึ่งใบ และตรงนี้ก็คือจะเป็นหม้อแบบชิ้นเล็ก หรือว่าเราจะใช้เป็นกระทะเล็กๆก็ได้เหมือนกัน เอาไว้ทอดไข่ ต่อมาที่ สองศูนย์แปด นะคะ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาของเขานั่นก็คือ เขาจะมีชุดหม้อที่เป็น ชุดใหญ่เพิ่มมาอีกเซตหนึ่ง นี่ลองแกะให้ดู นี่ ขนาดด้านในของเขาเนี่ยจะเหมือน สองศูนย์เจ็ด เลย เซตหนึ่ง ก็คืออย่างนี้ ชุบ แล้วก็มี เซตใหญ่ก็คืออยู่ตรงนี้อีกเซตหนึ่ง ก็คือ จะใช้งานได้สะดวกมากขึ้นในการทาน สองถึงสาม คน หรือว่าทำอาหารหลาย ๆ อย่างพร้อมกันนะคะสำหรับเซตนี้ แล้วก็ต่อมาที่ เอ็กซ์ เค หก นะคะ เป็นรุ่นที่เป็นชุดหม้อหนึ่งใบนะคะ อันนี้เขาจะมีข้อแตกต่างของถุงเขาจะเป็นสีขาว ก็จะไม่ค่อยเหมือนเพื่อนเท่าไหร่ แล้วก็ จะเป็นหม้อที่น้ำหนักเบาลงนะคะ แล้วก็จุดเด่นของเขาเลยก็คือมี heat sink นะคะ ก็จะช่วยเรื่องการกระจายความร้อน ทำให้เวลาเราต้มน้ำเนี่ย น้ำจะเดือดได้เร็ว แล้วก็ ประหยัดพลังงาน ก็คือใช้แก๊สน้อยลงนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นหม้อรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะของ Fire Maple นั่นก็คือเป็น เอฟ เอ็ม ซี สองหนึ่งเจ็ด แล้วก็ สองหนึ่งแปด นะคะสำหรับตัว สอง ตัวนี้ก็คือจะต่างกันที่ขนาดเลย ก็คือจะมี ขนาดอันนี้คือคือขนาดที่เหมาะกับ หนึ่งถึงสอง คน ส่วนอันนี้ก็อาจจะเป็น สองถึงสาม คนนะคะ ส่วนที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยของการอัปเกรดของเขาเองที่อัปเกรดมาจากรุ่น สองศูนย์เจ็ด นะคะ ก็จะเป็นตัว Heat Sink ที่ให้เข้ามาด้วย แล้วก็ดีไซน์ ที่ค่อนข้างสวยงามนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำหนักเบาลงด้วย สำหรับตัว Star เอ็กซ์ วัน นะคะ จุดเด่นของเขาก็คือจะมีนี่เลย Heat Sink นะคะ ที่เห็นได้อย่างชัดเจน แล้วก็เรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ เปิดเลยก็จะมีอ่าเตานะคะ นี่คือเตาของเขา และที่สำคัญเขาใส่แก๊สกระป๋องซาลาเปาได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราขนย้ายหรือเรา carry ของเนี่ย เราสามารถเอาแก๊สใส่เข้าไปได้ง่ายๆ แล้วก็ปิด เพื่อการขนย้ายแล้วก็ใส่เป้ได้อย่างสะดวกนะคะ ต่อมากันที่ Star เอ็กซ์ ทรี นะคะ นอกจากรูปลักษณ์ที่สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะมี heat sink ที่ขนาดกว้างขึ้นและใหญ่ขึ้นนะคะ มาเรามาดูข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวของเขาเนี่ยจะมีระบบล็อกนะคะ แล้วก็ดึงออกปุ๊บ แล้วก็กางขาออกมานะเขาก็จะล็อกแบบแข็งแรงทนทานเลย เปิดมาข้างในนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์เตา แล้วก็มีแก๊สซาลาเปาเนี่ยก็คือเราสามารถใส่แก๊สไซส์เล็กเนี่ยเข้าไปข้างในได้ เวลาเก็บ carry เนี่ยก็จะสะดวก ต่อมาก็จะเป็นเตานะคะอ่าและที่สำคัญมีฐานรองเตาให้ด้วย สะดวกมาก มากันที่ตัวสุดท้ายของเรานะคะก็คือ Star เอ็กซ์ ทู นะคะ ตัวนี้จุดเด่นของเขาเลยก็คือมี cover ให้ถึง สาม สีนะคะ ก็จะมีสีดำ สีส้ม แล้วก็สีน้ำเงิน อันนี้ก็คือแถมให้ไปเปลี่ยนใช้งานได้เลย ส่วนข้างในนะคะ สามารถใส่แก๊สกระป๋องกลางได้ก็คือ สองร้อยสามสิบ กรัมนะคะ ใส่ได้ แล้วก็ใส่เตาได้ปุ๊บเหมือนเดิม แล้วก็ที่วางขาเตา เอาละค่ะ ด้วยความที่หม้อเรามีเยอะขนาดนี้นะคะสำหรับสายเดินป่านะคะ การใช้งานเนี่ยเลือกง่ายๆเลยสำหรับผู้ที่ต้องการต้มน้ำเร็ว เน้น pocket เน้นเอาแก๊สเนี่ยใส่ในชุดเซตหม้อเนี่ยเลือกแบบนี้ได้เลยเป็นเซตหม้อพร้อมเตาก็คือพร้อมใช้งานเอาใส่เป้เนี่ยเดินแบกสบาย ส่วนสายไหนที่ต้องการการทำอาหารชอบแคมป์ชอบแคมปิ้งด้วย แล้วก็เดินป่าด้วยแล้วชอบทำอาหารด้วยนะคะ ชุดเซตหม้อเนี่ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆเลย ลองดูนะคะ ต้องมีสักเซตหนึ่งเนี่ยที่ถูกใจคุณแน่นอน